ตั้งแต่อโยธยาอัมโฮมขายเกวียนมือสอง
แรงดีไม่มีตก
เปลี่ยนยุคก็เปลี่ยนพาหนะ
มือสองของใครไม่ต้องสน
ของมันต้องมีนะจ๊ะ
แม้แต่ในยุคกาแล็กซี่ มือสองของเรา ก็ยังมือหนึ่งของคุณ
เพราะเราจะทำให้คุณได้รถมือหนึ่งในราคามือสอง
เพราะเราคืออัมโฮมคาร์ผู้นำคุณภาพรถมือสอง